อ่ะวางไป อ่ะมาครับน่าจะได้ครบแล้วแหละนี่อัปโหลดออนตัวนี้ยอดดูก็ขึ้นเป็นหลัก10 ล้านเลยนะบางคลิปเนี่ยเหมือนจะเป็นคลิปแบบแจกโค้ดนะที่ได้เยอะสุด มา rebirth ก็เลย3ครั้งโอเคแล้วมันจะอัพอะไรดีอัพโอกาสไวรัลเลยว่ะ3มาเลยมัน reset แค่เงินอย่างอื่นไม่ reset ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแล้วขอดูราคายูทูบเบอร์หน่อยนะกันว่าตัวไหนที่พอแซงได้ต้องแบบราคา600,000ขึ้นไปอ่ะมันถึงจะแซงตัวแบบตัวเริ่มต้นของแบบอีเวนต์ได้ตัวเยอะเลยมาส่งคลิปไป ก็เปิดทุกอันเลย เปิด7อันเฮ้ยเนี่ยได้ตัวใหม่มา Elite Ninja เนี่ยที่วางก่อนตรงนี้วาง Baby Ninja กันหน่อย เปิด3อันกันต่อ เปิดรัวๆแล้วนี่ อุ้ย3ตัวแล้วมี Elite Ninja ตัวหนึ่งด้วย วางมันตรงๆนะ ได้แหละเอามาย้าย2ตัวนี้หน่อยปุ๊บประมาณนี้โอเคสวยงามมาส่งคลิปเพิ่มมาเปิดกันเลย เปิดรัวๆ9อัน ปุ๊บ มาแล้วมาวางตัวกันต่อวาง trainee 1ตัววาง Baby Ninja สมาคม Baby Ninja นินจาเด็กน้อยฝูงนินจาเด็กน้อยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเยอะ แล้วก็อัปโหลดของแบบนี้บ้างแบบธรรมดาบ้าง เพื่อที่จะเอาตังค์ไปซื้อของอัปเกรดของนะวิวขึ้น50 ล้าน60 ล้านครับโอ้เยอะจัดได้เงินมา1.8 ล้าน ก็เดี๋ยวเก็บไม่ได้สัก2.5 ล้านแล้วกันได้อัปเกรดบ้านไปหลังต่อไปอ่ะไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันคือแบบขยายพื้นที่ได้อัปเกรดบ้านเนี่ยเอาเป็น rebirth ก่อนแล้วกัน rebirth มากสุดตอนนี้ก็คือ5 rebirth สามารถไปอัปเกรดอะไรนะอัปเกรด rebirth ได้ที่ upgrade shop ก็คือตรงนี้เวิร์บตันจาก rebirth ทีละ5 rebirth ทีละ10ไม่ว่าเก็บไปได้8 ล้านแล้วกันนะไม่ได้สำคัญมากเลยพื้นที่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังพอๆเหลือๆเลยพื้นที่ไว้อนาคตลบพวกนี้กันแล้วกันเพราะเดี๋ยวนินจาตอนนี้น่าจะมาถึงละใส่ของเข้าไป13อัน เหมือนยาวๆ ปุ๊บ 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 Baby Ninja ตับปิดออไปได้มี11อันโอ้โห แต่ยังไวเลย ปุ๊บ เดี๋ยวสุ่มรอบนี้เสร็จน่าจะไปวางตัวละว่าเริ่มเยอะละว่านี่แหละบ้านเริ่มสำคัญละ <laughs> ตั้งอยากสุ่มตัวไปสักพักได้แล้วเนี่ยโลเทเปอร์ฟีด โอ้โหพื้นที่ที่ใช้เยอะจังวะพื้นที่นี่นะ70วิดีโอโอ้โหเต็มพื้นที่ซะเยอะเลยมาวางตัวกันก่อนนี่กันวัดเซาลินธรรมดาจุไหมเนี่ยไม่จุโอ้โห วัดเซาลินเสื้อแดงก่อนเนาะเราวางวัดเซาลินธรรมดาต่อไม่รู้จะเรียกยังไงดีมันชื่ออะไร Elite Ninja อะไรสักอย่างนินจาเนี่ยผมลืมชื่อละผมเรียกอย่างนี้ไปแล้วอะมันชินละก็เกือบจะพอดีประมาณนี้ มาวาง Baby Ninja วางรัวๆ ต่อไปเราจะไปอัปโหลดคลิปวิดีโอกัน ที่เราทำมาดูที่ยอดผู้ติดตามไปถึง10 ล้านหรือเปล่าดูถ้าไม่น่าถึงนะก็โอ้โหยอดวิวเป็น100 ล้านเลยยอดติดตามก็เกือบ10 ล้านเลยนะแล้วก็ได้มา9 ล้าน 9.99 M งั้นซื้อบ้านรอเลยแล้วกันบ้านรอไป 10M เหรอ haunted house เดี๋ยวนะบ้านนี้มันเพิ่มให้ชั้น2เลยเรียกว่าแต่จะขึ้นชั้น2ยังไงวะเนี่ยเอาทูขึ้นชั้น2อันนี้อะไรวะ อ๋อแพ็กเกจเริ่มต้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มีคนมาขอของอีกแล้วแล้ว how to give ล่ะถ้าเขาแชทกับผมได้ว่าเขาต้องเอาดูอายุราวๆผมมา12 ล้านนะซื้อบ้านหลังใหม่เลย10 million มันอัปเดตอะไรขึ้นมาเนี่ยอัปเกรดชั้น3ยังหาที่ขึ้นชั้นต่อไปไม่เจอเลยเนี่ยพี่สอนผมขึ้นชั้นต่อไปได้หรือเปล่ามันคงมีวิธีของมันแหละแต่ผมยังหาไม่เจอเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหมันซ่อนทับกันกับอันนี้ว่าอยู่ทำไมเฮ้ยเนี่ยได้โล่เพชรมาวะ วางโล่เพชรไปเลย10 ล้าน subscriber นี่คือชั้นหนึ่ง มันเดี๋ยวนะ อ๋อนี่คือชั้น เรียกว่าชั้น ground แล้วชั้นพื้นดินนะ ชั้นติดดินนะชั้นหนึ่งชั้นสอง อ๋อประมาณนี้นึกว่าชั้นแรกเรียกชั้นหนึ่งอะมาใส่ของไปได้22อันนะเดี๋ยวรอเปิดหมดทีเดียวเลยแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวไปรับเงินกันก่อน อ่ะได้มา 9.99M มีเกียร์อะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยหลังๆนี่น่าสนใจนะพวก Wi-Fi เนี่ยจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ของการ ได้คลิปเพิ่มเลยเปอร์เซ็นต์ในการ recording อ่ะก็คือ ได้คลิปเพิ่มแบบได้คลิปทีละเยอะขึ้นแต่อันนี้เป็นระยะไกลนี่ระยะกลางระยะไกลซึ่งราคาก็ไม่ใช่เล่นนะระยะกลางและไกลอ่ะงั้น rebirth ก่อนแล้วกันนะ8 ล้านเนี่ยอัปเกรดของตอนต่อไปอัพเป็นวิวแล้วกันนะวิวเอา luck แล้วกันแล้วก็ใส่ไปคลิปโอ้โห74อันมาเปิดเลย เลยพวกเนี้ยคาราเต้คิดได้มา2ลีดนินจาเบบี้นินจา เดี๋ยวผมวางชั้นหนึ่งแล้วเย้ โอ้โห พื้นที่วางเรื่องยากเหลือเกิน trainee วางมั่วมาเลยนะตอนนี้เรือเยอะเกินแล้ว โหไม่ลบแล้วกันนะพวก baby เนี่ยเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะไง มันใช้นิดเดียวเองไว้ลบตอนนี้ต้องการพื้นที่จริงๆอ่ะนะตรงนี้เต็มมาแล้ว เอาตรงนี้กันต่อ6ดูท่าจะไม่พอ น่าจะมาได้เท่านี้เอา baby นินจาเพราะมันติดไอ้พวกไม้พวกนี้อีเวนต์รอ8 นาทีเพื่อไปอัปเกรดดีกว่าตอนนี้เราทำมาได้ตั้ง25 ล้านผู้ติดตามเพื่อที่จะ อัปเกรดบ้านไปชั้นต่อไปครับมาดูที่ยอดวิวตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ยอดวิว500 ล้านแล้วบ้าคลั่งแล้วตอนนี้สถานที่ต่อไปแมนชั่น25 ล้าน rebirth ใช้เท่าไหร่ตอนนี้13 ล้าน rebirth ไม่ค่อยเยอะมารับของกัน22 ล้านขายนิดเดียวรอไปรอไปผมบอกไปขายพวกตัวที่ไม่จำเป็นนะแล้วกันตัวที่ได้ใจแจงมากเนี่ยเบบี้นินจาเบบี้นินจาน่าจะต้องขายแล้วแหละคาราเต้ไอ้คิกมานี่ด้วยมันกดขายแบบตัวเดียวแต่ว่าทั้งหมดไม่ได้เลยวะอัปโหลดออไปเลยแล้วก็กดรับไปมารับกันแล้วก็ได้ตังค์30 ล้านครับเกรดเป็นแมนชั่นนี่เพิ่มความกว้างขึ้นมีความสดใสวันนี้มี2ชั้นนะถ้าไม่นับชั้นแรกต่อไปผู้ติดตาม100 ล้านครับ เพื่อจะ unlock เป็น ที่โคตรใหญ่ที่อะไรสักอย่างที่โคตรใหญ่เอารับตังค์มาก่อน14 ล้านครับ rebirth หน่อย เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะรับตังค์ที่ได้จากเมื่อกี้ อันต่อไปเท่าไหร่เนี่ย18 ล้านใช่ไหมก็ไม่นานนะขายนิดเดียวขายนิดเดียวนี่16 ล้านครับโอเคมารับกันแล้วก็ ตังค์ก็จะครบแล้ว ก็จะ rebirth ปุ่มไปเลยมาอัปเกรดเป็น rebirth นี่แล้วกันนะปุ่ม rebirth เพิ่ม ได้ rebirth รอบละเยอะๆปุ๊บมาไปแล้วก็เหลืออยู่3เหรอที่3เป็นวิวนั่นยอดวิวเนี่ยประมาณนี้นะตอนนี้ดูดีใช้ได้มาครับโหลดรอเลยมาครับผมไปซื้อเกียร์ซื้อเกียร์ไอเนี้ยอยากรู้มันใช้ยังไงบวก10%คือมันต้องหาที่วางเอาผมก็นึกว่าแบบมันสามารถกดใช้แบบแปะไว้เลย แปะที่ตัวละครได้มันต้องหาที่วางด้วยมาเพราะฉะนั้นชั้นนี้พอตั้งเป็นพวกแบบ trainee นี่ว่าพวกแบบเสาๆเนี่ยจะมาวางที่ชั้นนี้ชั้นแรกก็ย้ำไว้แบบนั้นแหละขี้เกียจเอาออกแล้วมันจะมีโอกาสกว้างขึ้นอีกไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะชั้นสองดูดิชั้นสองวางไอ้ตัวนี้ไปก่อนเลยสองตัวลงไปชั้นล่างมาอัพโหลดดีกว่าเตรียมตัวเป็น rebirth บวกมาสัก10 รอบเนี่ยมารับของกัน28 ล้านพอดีเลยหรือเปล่า โอ้ยพอดีเลยเหมือนนัดกันมาอัพเป็นวิวแล้วกันบวกเยอะไปเลยเหลือ2แล้วอัพเป็น luck แล้วกันประมาณนี้นี้ก็จะได้ไปเยอะๆเลยอันนี้ครบหรือยังเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี้ อันนี้อีก50 วิโอเค index นี่คืออะไร index อ๋อคลิปวิดีโอทั้งหมดใช่ไหมมันจะมีคลิปไวรัลโอกาสได้ ซึ่ง3อันสุดท้ายยังไม่ได้เลยเป็น ระดับน่าจะหายากสุดเลยใช่ไหมเป็นคนละสีเลยเนี่ยอันนี้ผมชอบ 75% นี่ผมชอบที่2นี่คนดู13อันนี้คนดู20 ล้านได้นี่สามารถดู stat ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง มียอดวิวทั้งหมด 20,000 ล้าน สร้างรายได้ทั้งหมด100 ล้าน Subscriber 60 ล้านวิดีโอทั้งหมด700นี่แล้วนี่คือวิดีโอที่มีแบบศักยภาพที่สุด มียอดอัตรากดไลค์ที่ 92% ยอดวิว 20 ล้าน ใส่กันไปหมดเลย Open All มา130กว่าอันเนี่ยได้ลิดนินจามาครับ ขึ้นมาวางชั้น2ไม่ใช่2ชั้น1ตรงนี้มันตันอีกแล้ววางเบบี้นินจาแก้ขัดไปได้นะ มาวางอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้โอเค ตรงนี้อีกประมาณนี้ วางแถวต่อไปอ่ะโอเคหมดพอดี เต็มไปด้วยเสาแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตัวอื่นเลยแล้วเนี่ยแค่เบบี้นินจาสองตัวนั้นเหรอเกลือจริงๆเมื่อกี้ตอนนี้ก็อัพโหลดวิดีโอเลยนะมายอด subscribe จะขึ้นหลักร้อยล้านแล้วยังมาดูกัน นี่70 ล้านแล้วครับ80 ล้านแล้ว89 ล้านครับจบไปได้ด้วยดีขาดอีก10 ล้านนิดๆราคาต่อไปน่าจะ100 ล้านเหมือนกันไหมมาอีกสักรอบมา น่าจะครบแล้วแหละรอบนี้โอ้โหครบอีกเดี๋ยวขอดูเทียบกับอันดับมีโอกาสติดอันดับหรือเปล่าอันดับต่ำสุดเลยเหรอโอ้โหก็หลักพันล้านเลยนะคลิปวิดีโอเนี่ยคลิปวิดีโอแบบระดับต่ำสุดคลิปวิดีโอยอดวิวต่ำสุดเนี่ยผม20 ล้านเองเขาไปแบบระดับพันล้านแล้วรับของมาแล้วก็อัพโหลดอีกสักรอบรอบนี้น่าจะได้ละนี่ได้โล่100 ล้านมาครับ Ruby Award วางไปเลย บวก 25% วิดีโอรับตังมาครับฐานที่ต่อไป100 ล้านเป็น Office Box มากดอัพโหลดอีกสักรอบแล้วกัน รอบนี้จะได้ครบ100 ล้านสักทีนะรับมาทั้งหมดเลย122 ล้าน rebirth ตอนนี้ ไม่ได้เยอะมากนะสร้างกันเลย Office Box เพิ่มชัดหรือเปล่าเนี่ยเราเพิ่มขนาดเฮ้ยดูเหมือนจะเพิ่มขนาดนะกว้างขึ้นเยอะเลยนะหลังเนี่ยมีชั้น4เพิ่มขึ้นมาโอ้ ไปต่อยาวๆเลยลองใส่ไปดูกันว่าประมาณมีประมาณเท่าไหร่อย่างนี้220เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเล่นมานานพอควรแล้วล่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยถ้าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า See you.